พร้อมแล้วไปกันเลยครับ นี่เดี๋ยวผมจะค่อยๆไปนะครับผมจะไม่รีบเพราะว่า มันยังอีกไกลอยู่ครับจะค่อยๆลงไปเลยตั้งแต่จุดพักตรงเลยอันนี้ที่ผมจอดนี่จะเลย ดอยมณฑาหรือว่าตรงตลาดมูเซอร์มานะครับ จะเลยตลาดมูเซอร์มาผมก็แล้วดอยมณฑานี่จะมี จุดจอดพักอยู่ เวิ้งจอดจุดพักแบบพักเบรกอะครับ ให้เบรกมันเย็น หรือว่าจอดบางคนก็จอดเยี่ยวครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอ ให้ทุกคนได้ชมกันครับ แดดกำลังออกเลยครับ สวยงามมาก นี่ผมจะช็อปลงไปนะครับผมช็อประดับ3นะครับ วอลโว่นี่เวลาช็อปนี่เราไม่ต้องไป คอยปล่อยช็อปปล่อยแล้วนะครับช็อปทิ้งได้เลยนะครับช็อปคาทิ้งไม่ได้เลยจะมี3ระดับนะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ชมกันนะครับ ให้คุณผู้ชมได้ชมกัน ว่า ช็อปเป็นแบบไหนหรือว่า ความแรงของมันแต่ละระดับเป็นยังไง อันนี้ ผมจะค่อยๆลงไปนะครับผมจะไม่ได้รีบ เพราะว่าเอาความปลอดภัยไว้ก่อน กล้องมันจะมืดไปไหมผมไม่แน่ใจ อ๋อสงสัยผมใส่แว่น นี่มันรอบมันปุ๊บพอนี้มันก็จะใส่เกียร์นะครับเพราะว่าผมสับออโต้ลงมา ใส่เกียร์ออโต้ลงมาเลย ผมจะเบรกช่วยนิดหน่อย เพื่อจะชะลอความเร็วไม่ให้มันเร็วเกินนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุด ชมวิวดอยคานะครับนี่ ผมก็อยากจะลงไปชมเหมือนกันแต่ไม่มีโอกาสเลย มาทีไร ได้ลงทุกที ปึ๊บอันนี้ผมจะค่อยๆลงตรงนี้ต้อง ช้าเลยนะครับต้องคานเลย40นะครับป้ายเขาบอก40จับความเร็ว อันนี้ผม ไม่กระดิกเลยนะครับ ให้อยู่ประมาณอันนี้ผมเกียร์5แล้วนะครับ เกียร์5ผมก็จะลงไป เรื่อยๆหรือ อาจจะช้าอีกหน่อยก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ คันหน้าก็ยังค่อยๆคลานลงไป อันนี้ผมเกียร์5มันยังเร็วอยู่เดี๋ยวผมจะเบรก เพื่อให้เกียร์ถอยลงมา แล้วครับเกียร์4แล้วครับเห็นไหมครับ เกียร์4แล้วเห็นชัดเจนเนาะ โอเคเกียร์4พอมันได้ระดับมันก็จะช็อปลงไปชะลอความเร็วเองนะครับ ตรงนี้จะเป็นดอยคานะครับ ชอบถอนตอนะครับ <laughs> ไม่รู้หมดหรือยังน่าจะหมดแล้วล่ะ คนถอนก็ไปหมดแล้วมั้งตอเนี่ยไม่น่าจะเหลือให้ถอนแล้วละมั้ง <laughs> ขับรถบรรทุกไม่ถอนตอก็ไม่ใช่ครับ เนี่ยนะครับได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินเสียงเครื่องไหม เสียงเครื่องจะดังฮือฮือฮือชะลอชะลอชะลอเนี่ย ผมให้ดูอากาศจะเย็นอยู่นะครับ ได้ยินไหมครับ ปึ๊บมันจะดังเหมือนว่ามันจะสุดมันจะสุดจะสุดแต่ว่ามัน เห็นไหมครับตืด ตืดเห็นไหมครับตืด เห็นไหมเห็นไหมดัง นู่นนะครับเห็นไหม โอ้ยมันจะขึ้นไปบนเนินนู่นนะครับจะบังกระจกไหม ถ้าอย่างนี้จะเห็นนะครับเห็นไหมครับ จะเห็นยอดเนินรถขึ้นไปอยู่สุดๆปลายๆนู่นนะครับ มาแล้วครับเจ้าถิ่น พี่ใหญ่เรา เจ้าถิ่น <laughs> ไฮเวย์แม่สอดสามเสือ เก่งมากเลยครับ ผมเห็นแต่ละคนนี่ปรมาจารย์ทั้งนั้นเลยครับ ผมต้องหลบให้ครับเพราะว่า เขามาด้วยความเร็วและความแรงครับ เดี๋ยวหลุดตรงหน้าผมก็จะส่งเหมือนกันเพราะว่าถ้าไม่ส่งมันจะขึ้นข้างบนไม่ได้เห็นไหมครับ ข้างบนยอดนู้น เห็นไหมครับมันจะอยู่ช่วงประมาณนี้ครับประมาณนี้ประมาณนี้เห็นไหม เห็นไหม <coughs> นี้ผมก็ลงอยู่ ช็อประดับ3ระดับ3เกียร์4ครับ ออโต้เดี๋ยวพอรถมันไหลลงไปมากๆมันก็จะสับเกียร์ลงไปสับลันขึ้นลันขึ้นตามรอบความเร็วที่รถเราไหลลงไปมันจะไม่เหมือนเราใส่เกียร์ manual นะครับเราสามารถใส่ได้สมมติว่าเราใส่3ไว้ เวลา รอบมันช็อปปุ๊บ มันก็จะค้างอยู่เกียร์ที่เราล็อกไว้มันก็จะ แล้วมันจะถึงขีดแดงเนี่ยครับแล้วมันจะทำให้ความร้อนเกิด แต่เราออโต้นี่เรามันดีอย่างตรงที่ว่า เราไม่ต้องไปคอยเปลี่ยนเกียร์ถอนเกียร์เพราะว่าออโต้จะ run ไปตามรอบเลยครับ ตรงเนี้ยมันจะเหวี่ยงครับตรงเนี้ยลงมาก็ระวังนะครับนี่ผมลงมาประมาณ40แล้ว50แล้วจะมีรถคันหลังตามมา ผมชอบไปผมปล่อยแล้วผมปล่อยไหลแล้วไปแล้วครับ ผมจะตัดไปเลนนู้นเลยนะครับ เริ่มเหวี่ยงแล้วครับ เดี๋ยวด้วยเอาเบนซินมาด้วย กล้องจะสั่นหน่อยนะครับ แต่ผมต้องประคองพวงมาลัยไว้สองมือย่อ เอาละครับ จะมีตอให้เราไหม ดูนี่จะเหลือตอไหม จะเหลือตอไหมดูครับดูอันนู้นที่เราขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับมันจะแสงหน่อย ไปแล้วอ๊อฟอ๊อฟ นี่แหละครับจะถอนตอกับพี่เขานี่แหละเดี๋ยวผมเปลี่ยนเลนก่อน อ๊อฟ เดี๋ยวตามสูตรพี่เขาไม่ได้แน่ชะงักแน่ นี่นะครับผมเหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบเลยสับเกียร์7ละ โอเค ได้อยู่เนาะได้อยู่เนาะเห็นอยู่เนาะ อันนี้ถ่ายไว้ให้ดูนะครับอันนี้เห็นไหมครับเห็นป้ายไหมครับป้ายดอยคานะครับ โอเคอันนี้ก็จะมีป้ายเตือนบอกเรานะครับ ทางลงเขายาว2 กิโล โปรดระมัดระวังผมก็ชอบรอเลยเพราะว่าผมจะไม่ปล่อยไหลลง ผมก็จะช่องแต่ ต้นเนินเลยเพราะว่า เพื่อความปลอดภัยครับ เพราะว่าเนินจะยาวตามที่เขาบอกเลยครับเราก็ต้องดูป้ายสังเกตป้ายอย่างดี อันนี้พอเริ่มไม่อยู่ผมก็จะเบรกช่วยนะครับ ผมช็อปไว้คาไว้เลยครับ3แต่ผมจะเบรกช่วยอันนี้เขาก็จะบอกว่า เขาจะมีป้ายบอกทุกคันใช้เกียร์ต่ำ ผมก็ใช้ต่ำนะครับ แต่รถมันไหลไง เห็นไหมครับ เกียร์1หรือเกียร์2เท่านั้น อันนี้เดี๋ยวผมจะเอาลงไปถึงมอฉุกเฉินเลยนะครับคลิปวิดีโอนี้จะยาวหน่อย จะลงไปถึงฉุกเฉินก่อนถึงห้วยยะอุเลยนะครับ อันนี้ก็เกียร์1เกียร์2ผมซัดอยู่เกียร์7นะครับ ผมเบรกช่วยไปเรื่อยไปเรื่อย เกียร์มันไม่ลงให้ผม ไม่อยากสับ manual auto ดีกว่าสบายผมหน่อย นี่เริ่ม 2,000 แล้วครับรอบ 2,000 กล้องสั่นหน่อยขออภัยนะครับ ดีต้องมองรถด้วย จะถ่ายให้ดูเผื่อเป็นแนวทางครับใครที่ไม่เคยมาแบบ จะได้ดูไว้ศึกษาไว้ก่อน เตรียมตัวก่อนมาครับ <laughs> เรียกทำการบ้านก่อนมา ใครที่มาแล้วก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ เจอเลยผมก็แซงได้เลยนะครับ บีบแตรทักทายได้ครับ สามชาได้ครับ แต่ถ้าผมบีบกลับอย่าตกใจนะครับจิ้งหรีดมันร้องครับ <laughs> ไม่อยากบีบเลยอายแต่เขา นี่คิงก็อตนะครับ คิงก็อตอีซู306 GXZ เขาก็คานลงผมก็คานเหมือนกัน ไปตามๆกันไปครับ แต่คงจะได้แซงอยู่หรอก เอาละครับ เกียร์6แล้ว ไม่ได้นะครับไม่ได้นะไม่ได้นะ ผมน่าจะลงก่อนนะเร็วกว่าแต่ผม ตีไฟเลี้ยวออกรอไว้เลย รถหลังไม่มีนะครับ ดูได้ ลงมาถึงข้างล่างแต่จะร้อนถึงอ่ะ คิงก็อตนะครับ นี่ครับหางเดียวกันหางไฮเดียวกันเลยนะครับ เข้าแล้วนะครับ โอ้ กระโดด ถ้าเอาไม่อยู่ก็ <laughs> นี่ครับ300 เมตรเขาบอกไว้เลยถ้าเอาไม่อยู่ เห็นไหมครับ นี่นะครับ มีทางฉุกเฉินให้นะครับ ใช้บริการได้นะครับ แต่ไม่ใช้ดีที่สุดครับค่อยๆลง ผมว่าน่าจะเริ่มแล้วล่ะ เริ่มร้อนแล้วเบรกรถผม นู่นนะครับเห็นไหมทางมันโค้งลงไปที่นู่นนะครับ ลงไปนู่น อันนี้มันอยู่ช่วงเขานะครับ ผมจะปรับกล้องให้ ไม่รู้ว่าภาพ ชัดหรือว่าไม่ชัดยังไงผมมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมดูทางนี่ผมก็จะเอียงกล้องไปตามทางให้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดผมเอากล้องติดหน้ารถเนี่ย กล้องมันจะ ไม่ส่ายให้เห็นทั้งหมดเหมือนที่ผมส่ายให้นะครับ ผมพยายามจะบิดหามุมกล้องให้ได้ดูภาพโดยรวมนะครับ รอบๆว่าเป็นแบบไหน มีป้ายก็จะบอกว่าความเร็วที่50นะครับ ผมก็อยู่ที่40นะครับ ตามกำหนดป้ายของเขาเราก็โอเคนะครับ จะได้ปลอดภัยแล้วด้วย อันนี้จะยาวนิดนึงนะครับวิดีโอเพราะว่าผมซัดจากดอยคาลงมาเลย ยาวถึงนี่เลย เพราะว่า ตรงนี้มันจะอันตรายตรงที่ว่ามันจะส่งลงมาจากดอยคาเลยนะครับ มันจะเร็ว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 ลงมาเลย เราก็ต้องควบคุมความเร็วของเราไว้ด้วยนะครับ เบรกมากก็ไม่ดีจะไม่เอา ไม่เบรกเลยก็จะไม่ได้ มันก็จะเร็วเกินอีก อันนี้ก็ ยังเร็วอยู่นะครับ ยังส่งอยู่เลยนะเนี่ย ความเร็วยังเร็วอยู่เรื่อยๆเลยครับ อยู่ประมาณ60แล้ว ผมก็จะเบรกไว้ เบรกบ้างปล่อยบ้าง เบรกบ้างปล่อยบ้าง มันก็ เดี๋ยวไปจอดพักตรงลงเวลาห้วยยะอุ แล้วก็ค่อยลงไปต่อครับ อันนี้ก็ จบคลิปวิดีโอแล้วนะครับ พอดี สุดดอยคาจนมาถึง ตรงจะถึงห้วยยะอุแล้วครับ เดี๋ยวผมขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับ เผื่อ อยากชมคลิปวิดีโอหรือว่ามีความคิดเห็น จะแนะนำ ผมหรือว่า ผู้ชมท่านอื่นๆ ก็ ใต้วิดีโอได้เลยนะครับ หรือว่าอยากให้ทำวิดีโอแบบไหนหรือว่ายังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ พูดคุยกันได้ครับ ขอสำหรับวิดีโอนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม วิดีโอนะครับ สวัสดีครับ